มติคณะกรรมการปปช ชี้มูลเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ กรณีกล่าวหานายประยุทธ์มหากิจสิริ อดีตนายกสมาคมสนามกอล์ฟไทย สนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐ ออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบเพื่อทำสนามกอล์ฟ Mountain Creek ในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา โดยมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลทางการเมือง จากพยานหลักฐานคณะกรรมการปปชพบว่าที่ดินของบริษัทไทยน็อกสตีลที่มีนายประยุทธ์เป็นกรรมการได้กว้านซื้อที่ดินอำเภอสีคิ้วทั้งหมดเนื้อที่ สองพันสามร้อยสี่ ไร่ มีทั้งโฉนดและนสสามก และที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินในเขตสปก.ป่าไม้ถาวรและเขตป่าสงวนแห่งชาติ เมื่อได้ที่ดินมาทั้งหมดได้มีการรังวัดสอบเขตทำให้ที่ดินเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ไร่จนรูปแปลงที่ดินเปลี่ยนไป คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมถึงเอกชนและนายประยุทธ์ฐานสนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐให้กระทำความผิด
เกี่ยวเรื่องสนามกอล์ฟ Mountain Creek นะครับก็เป็นเรื่องที่มีการกล่าวหาเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาสีคิ้วกับพวก อันนี้รวมเก้ารายนะครับว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ ในการรังวัดสอบเขตโฉนดที่ดิน ก็คือการที่เขาไปเอาไปรวบรวมโฉนด ทั้งว่าจะเป็นนสามกหรือโฉนดที่ดินเนี่ยไปรวบรวมมาเป็นแปลงเดียวกันเนี่ยเพื่อจะไปดำเนินการก่อสร้างสนามกอล์ฟ Mountain Creek Golf Resort and Residence ในการดำเนินการเนี่ยความจริงมันมีที่อยู่แล้ว แต่การที่ไปเอาออกเอกสารสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นนสามกหรือโฉนดเนี่ยมันจะมีการขยับรูปแผนที่ ไปกิน เขตป่าสงวน เอาที่ดินนอกหลักฐานที่เป็นที่ดินของรัฐเนี่ยเช่นที่ดินของป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเขาเตียน ป่าเขาเขื่อนรั่น เขตป่าไม้ถาวร ปากช่องหมูสี และเขตปฏิรูปที่ดิน เพราะฉะนั้นมีทั้งป่าสงวน ป่าไม้ถาวร และสปกอยู่ในโฉนดนั้น มันเป็นเขตป่า เขตอุทยาน และเป็นที่ดินที่เขาดำเนินการประกาศเขตปฏิรูปที่ดินไว้ เพราะฉะนั้นการดำเนินการที่ไปออกเขตรังวัดและไปกิน พื้นที่รัฐทั้งสามกรณีนั้นนะถือว่ามีการกระทำความผิดทำให้ที่ดินเดิมมีการขยายพื้นที่ไปจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดไร่
เจ้าสัวประยุทธ์ออกเอกสารแถลงข่าวท้าความถึงตระกูลมหากิจสิริ ครอบครัวชาวจีนที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทย โดยทำมาค้าขายสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนประสบผลสำเร็จ ก็ด้วยอาศัยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ทำมาหากินด้วยความสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินไทย มิเคยมีพฤติกรรมสนับสนุนส่งเสริมเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใดให้ละเมิดหรือกระทำผิดกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนตน และไม่เคยใช้อิทธิพลทางการเมืองใดๆเอื้อประโยชน์ให้แก่ธุรกิจของตน นายประพันธ์คูณมีทนายความของนายประยุทธ์ยืนยันว่าคดีนี้นายประยุทธ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสิทธิ์แต่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บริษัทไปดำเนินการ
คดีไอ้เรื่องที่ปปชชี้มูลเนี่ยมันไม่ได้กล่าวหาโดยตรงกับคุณประยุทธ์มหากิจสิริ แต่จริงๆแล้วมันเป็นการกล่าวหาเจ้าพนักงานที่ดิน ในสมัยนั้นนะ ที่ ทำการรังวัดสอบเขตที่ดิน แล้วก็ ออกออกโฉนดหรือนสสามใหม่หลังจากมีการรังวัดสอบเขตแล้วก็ไปกล่าวหาว่าเจ้าพนักงานที่ดินและช่างรังวัดเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณประยุทธ์โดยตรงเลยบริษัทมีมติให้ไปซื้อแต่ผู้ที่ทำหน้าที่ไปซื้อก็คือพนักงานของบริษัทที่ได้รับมอบหมายในการไปทำสัญญาซื้อขายหรือการโอนแล้วก็คุณประยุทธ์เนี่ยอยู่ในฐานะเป็นเพียงกรรมการบริษัทก็ทำหน้าที่ในฐานะกรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทเท่านั้นเอง เมื่อซื้อที่ดินไปแล้วเนี่ยปัญหาก็คือว่าที่ตั้ง สองพัน กว่าไร่เนี่ยจะเอามาพัฒนาทำสนามกอล์ฟจะมาจัดสรรขายจะมาทำรีสอร์ท อะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องรังวัดสอบเขตในเบื้องต้นก่อนเพื่อให้รู้ว่าอาณาเขตที่ดินของตัวเองเนี่ยมันอยู่ที่ไหนทีนี้มันมีปัญหาที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็คือ ในการรังวัด สอบเขตแล้วเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งแยกโฉนด ออกเป็นแปลงๆบางแปลงก็เอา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 มารวมกันบางแปลงก็เอา แบ่งแยกเป็นหลายหลายแปลง นะในขั้นตอนการรังวัดแบ่งแยก โฉนดเนี่ย ก็มีการกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ย ใช้อำนาจโดยมิชอบโดยการไปเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนซึ่งในขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ ก็เป็นคนดำเนินการเองทั้งสิ้นผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดิน หรือบริษัทที่เป็นเจ้าของดินจะไม่มีทางรับรู้เพราะกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้มันเป็นกระบวนการขั้นตอนของเจ้าหน้าที่
ทนายความของนายประยุทธ์มองว่าการชี้มูลของปปช ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดเพราะมีกระบวนการต้องยื่นไปที่อัยการเพื่อพิจารณาว่าสำนวนของปปชสมบูรณ์ครบถ้วนเห็นสมควรสั่งฟ้องหรือไม่
ระวางที่กรมที่ดินใช้กับระวางที่ที่กรมป่าไม้หรือที่กรมป่าไม้ใช้มันเป็นระวางอัตราส่วนของแผนที่ที่แตกต่างกันเมื่อถูกกล่าวหาเนี่ยใครล่ะจะเป็นคนบอกว่า ไอ้ที่ดินแปลงไหนโฉนดอันไหนเนี่ย มันมันลุกล้ำเข้าไปนอกเขตก็ต้องเป็นอธิบดีกรมที่ดินเมื่อมีเรื่องร้องเรียนไปที่ปปชเนี่ยทางบริษัทก็เลยทำหนังสือไปถึงกรมที่ดินเลยว่าเขายินดีที่จะ คืนถ้าหากเห็นว่าตรงไหนเนี่ยลุกล้ำซึ่งตอนนี้ ไอ้ที่ดินที่เจ้าพนักงานที่ดินหรือกรมที่ดินบอกว่ามันจะลุกล้ำเนี่ยเราก็ไปให้เขาเพิกถอนคืนหมดแล้วเพราะฉะนั้น ที่ กล่าวหาว่า คุณประยุทธ์ ไปสนับสนุนการกระทำความผิดตามกฎหมายของ เจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเนี่ยเราก็เคยโต้แย้งไปแล้วกับทางปปช.ว่า เอกชนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะไปสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพราะผู้บริหารหรือกรรมการบริษัทก็ไม่ได้อยู่ในฐานะของการที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการขั้นตอนของการรังวัดเรื่องจนกระทั่งขณะนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ส่งไปยัง เราก็ยังไม่ทราบว่าเขาได้ส่งสำนวนไปที่สำนักงานอัยการแล้วหรือยังผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยยังไม่ไม่ยังไม่ได้รับการแจ้งหรือรับการติดต่อจากสำนักงานอัยการเลยว่าปปช.ส่งเรื่องมาที่อัยการหรือยัง และถ้าส่งมาที่อัยการเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่า อัยการจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่ เพราะว่า อัยการก็ยังสามารถที่จะตั้งกรรมการร่วมหรือตั้งข้อท้วงติงถึงข้อไม่สมบูรณ์ในหลายในประเด็นต่างๆตามตามกฎหมายได้
ประเด็นที่ฝ่ายนายประยุทธ์จะยกขึ้นมาต่อสู้คือแนวฎีกา ซึ่งศาลฎีกาได้ตัดสินไว้เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐทำผิดเกี่ยวกับซื้อที่ดิน จะต้องฟ้องร้องเอาผิดภายใน สอง ปีหลังพ้นตำแหน่ง ซึ่งกฎหมายปปช.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำหนดไว้ในนิยามผู้ถูกกล่าวหา แต่ในกรณีของนายประยุทธ์น่าจะขาดอายุความแล้ว
ประเด็นที่กล่าวหาเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยมันก็มีประเด็นปัญหาเรื่องกฎหมายปปช.คือถ้าจะไปกล่าวหาเจ้าพนักงานที่ดินหรือข้าราชการเนี่ยว่ากระทำผิดตามกฎหมายปปช.เนี่ยกฎหมายปปช.เดิมเนี่ย เขาบอกว่าคุณต้องกล่าวหาต้องดำเนินคดีกับเขาคือพ้นจากราชการไปแล้วไม่เกินสองปี กฎหมายปปช.ปีสี่สองฮะเรื่องมันเกิดไปตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ห้าสองนะฮะแต่มากล่าวหา ไอ้เจ้าพนักงานที่ดินและมากล่าวหา เอกชนเอาปีหกสี่มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาอยู่แล้วว่าไอ้เรื่องนี้มันน่าจะขาดอายุความแล้วมันก็เป็นปัญหาว่าการที่เจ้าพนักงานมาตั้งข้อกล่าวหา เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าพนักงานที่ดินก็ดีและ เอกชนด้วยข้อหาดังกล่าวเนี่ย มันจะสามารถดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้หรือไม่